สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อหินวัดหนองสนมนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ทันหลวงพ่อท่านนะครับ เป็นเหรียญที่ออกในงานพระราชทานเพลิงศพ เมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ เป็นเหรียญที่หลวงปู่ทิม หลวงพ่อชื่น หลวงพ่อหอมท่านเมตตาปลุกเสกให้นะครับ จัดเป็นของดีอีกรุ่นของจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งหายากนะครับ พบเจอน้อยนะครับนานๆจะเจอสักองค์นะครับ รุ่นนี้ เข้าใจว่าน่าจะสร้างไม่เกิน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เท่าที่เห็นมาไม่มากนะครับ นานๆจะเจอสักเหรียญหนึ่ง รูปแบบเหรียญเป็นเหรียญทรงเสมานะครับ ท่านบนเขียนว่าหลวงวัดหนองสนมนะครับ ด้านล่างเป็นหลวงปู่หินนั่งเต็มองค์ เขียนว่าหลวงพ่อหินนะครับ เป็นรูปทรงถือว่าเป็นรูปทรงนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ รูปทรงเสมานะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังเป็นยันใบพัดนะครับ เขียนว่า ในงานพระราชทานเพลิง พระครูวิจารณ์ธรรมกิติ พศสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ เหรียญนี้วิธีการดูก็ไม่ยากนะครับ หลักพิจารณาเลยนะครับ หนึ่งก็คือเหรียญปั๊มนะครับ ต้องมีความตึงผิวแน่นเรียบนะครับ จุดสำคัญของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือพื้นเหรียญนะครับ เป็นจุดสังเกตง่ายๆสำหรับพี่ๆเพื่อนๆ ถ้ายังไม่เคยเห็นนะครับ ไว้พิจารณาเวลาเอากล้องมาส่องนะครับ เห็นไหมฮะ พื้นเหรียญจะมีเส้นเส้นน้ำตกนะครับ บางท่านก็เรียกว่าเส้นสายฝนนะครับ ถ้าตามช่างก็คือเป็นการเกลาบล็อกนะครับ เป็นการเกลาบล็อกของช่างนะครับ แต่มันติดมาที่แม่พิมพ์ด้วยนะครับ ฉะนั้นตามพื้นเหรียญเห็นไหมครับ จะมีเส้นน้ำตก หรือเส้นสายฝน เต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ พิจารณาไม่ยากนะครับ นอกจากความคมของเหรียญแล้วก็คือดูที่พื้นเหรียญนะครับ มีเส้นน้ำตกแบบนี้นะครับ แท้เลยครับ ของเก๊ถอดไม่ติดนะครับ แต่เหรียญสึกต้องดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องดูอีกแบบหนึ่งนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังรูเจาะต้องปิ้นแบบนี้นะครับ รูเจาะต้องปิ้นๆนะครับ รูเจาะต้องปิ้นๆนะครับ ตัวยันคมชัดนะครับ เห็นไหมฮะด้านหลังก็จะมีเส้นสายฝนเหมือนกันนะครับ เห็นนะครับ เห็นไหมครับนะฮะเต็มพื้นเหรียญเหมือนด้านหน้าครับ พวกนี้มันเกิดจากการเกลาบล็อกนะครับของช่างนะครับ แล้วมันติดมาที่แม่พิมพ์ด้วย เป็นหลักการพิจารณาง่ายๆนะครับของเหรียญยุคเก่านะครับ ถ้าท่านเห็น จ่ายตังค์ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือต้องคมเป็นแท่งแบบนี้นะครับ เห็นรอยปิ้นตรงนี้ไหมฮะ เป็นทุกเหรียญนะครับตรงนี้เกิดจากตัวตัดนะครับ เกิดจากแรงอัดกระแทก จากด้านหน้านะครับ ทำให้ตรงนี้ปิ้นนะครับเห็นไหมฮะ มีหนุมีมีเพเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นทุกเหรียญนะครับ ทีนี้มาดูตัวตัดกันบ้างนะครับ ตัวตัดแบบนี้เป็นตัวตัดตั้งแต่ยุค ปีสองสี่เก้ากว่าๆนะครับ ถึงปีสองพันห้าร้อย กว่าๆนะครับ จะเป็นตัวตัดแบบลักษณะนี้นะครับ ตัวตัดหยาบๆนะครับ ห่างๆนิดนึง ตัดแล้วขาดเลยนะครับ เหมือนหักนะครับลักษณะเหมือนตัดนิดนึง แล้วก็หักไปเลยนะครับ ดูไม่ยากครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกให้ดูเส้นสายฝนนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นะฮะต้องแบบนี้นะครับ ต้องแบบนี้ครับ โอเคครับวันนี้มาแนะนำเหรียญดี พิธีดี หายากๆของ จังหวัดระยองอีกรุ่นนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม